ความนิ่งของคุณทำให้เขานึกถึงคุณ ทำให้เขาคิดถึงคุณเวลานี้ ความนิ่งเฉยของคุณ ทำให้เขาอ่อนไหว ทำให้เขาคิดถึงคุณนะเวลานี้ เรามาถามพลังงานไพ่กันนะว่าเขารู้สึก คิดถึงคุณมากเพียงไหน เป็นดวงโดยรวมนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะ ความนิ่งเฉยของคุณ ทำให้เขาคิดถึงคุณ ขอห้าใบคุณนะ ความนิ่งของคุณ ความเฉยชาของคุณ ทำให้เขาคิดถึงคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองใต้สำรับ เมษสิงห์ธนู เขานิ่ง เขาเงียบ เขาอยากอยู่กับตัวเองนะ เขาคิด เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขามีความเสียใจ ที่ผ่านมา เขาเคยเป็นมือมือที่สาม เขาเดินออกจากคุณไป เขาไปมีมือที่สามณเวลานี้เขาคิดได้ เขาคิดได้เพราะความนิ่งของคุณ ทำให้เขาคิดถึงคุณมากนะเวลานี้ เขามีการส่องคุณนะ เขามีการส่องคุณบ่อยมากนะคนคนนี้ เมษสิงห์ธนู คนที่เดินหันหลังให้คุณไป เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คนคนนี้ เขามีความสำนึกผิด เขาคิดได้ เขาอยากจะเดินทาง เขาอยากกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะทุกคน ความนิ่งเงียบของคุณ ความเย็นชาของคุณ ทำให้เขาคิดถึงคุณมากนะเวลานี้ เรามาขยายไพ่กันนะ ความนิ่งเงียบของคุณ ทำให้เขาคิดถึงคุณนะเวลานี้ ดูซิเขามีการ take action ยังไงมา คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเก่งคุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่าง เก้าเหรียญประสบกรรมกร เขาคิดเยอะ จินตนาการต่างๆนานานะคนคนนั้นคนที่ คุณนิ่งเงียบใส่ เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะ จากคนคนที่รักอิสระคนคนนั้น คนคนนี้เป็นคนรักอิสระมากๆแต่เวลานี้เขาอยากกลับมา เขาอยากกลับมาขอโทษคุณ เขาคิดถึงคุณนะ บางครั้งก็ไปโฟกัสที่การงานแต่ในใจของเขาไม่เคยลืมคุณนะทุกคน เขาไปโฟกัสที่การงานแต่ในใจของเขาไม่เคยลืมคุณเลยเขาคิดถึงคุณ ความนิ่งเงียบของคุณนะทำให้เขาคิดถึงคุณ คุณเอาชนะใจเขาได้นะทุกคน ความที่คุณเป็นคนเก่งคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เก้าเหรียญคุณเก่งมากนะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง ความนิ่งความเงียบของคุณนะ ทำให้เขาต้องอยากมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณนะเวลานี้